ผู้รับเหมาที่มาจากสายช่างนะครับ หรือกรรมกรครับต้องเคยผ่านงานเดอะแบกมาทุกคนครับ ผู้รับเหมาเนี่ยนะครับการที่จะมาเป็นผู้รับเหมาได้ก็จะมีอยู่ 3 ประเภทนะครับ คนที่มาจากสายช่างหรือสายกรรมกรนะครับ คนที่มีความรู้เช่นโฟร์แมนหรือวิศวกร แล้วก็คนที่มาจากสายการตลาดสายบริหารนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพูดกันนะครับว่าคนที่มาจากสายช่างนะครับเขาจะเจอปัญหาอะไรมั่งครับ ผมเชื่อว่าทุกคนต้องเจอเดอะแบกครับเดอะแบกคืออะไรครับเดอะแบกคือ คนที่แบกทีมงาน แบกทีมงานแบกยังไงครับเล่าให้ฟังก่อนนะครับ ถ้าการเริ่มทำงานก่อสร้างครั้งแรกของคนที่มาจากช่างหรือกรรมกรนะครับ พอเริ่มรับเหมางานนะครับ ตัวเองจะมาจากช่างที่ทำงานเป็นนะครับ อาจจะมาจากกรรมกรก่อนแล้วเป็นช่างนะครับ มีฝีมือมีความรับผิดชอบ แล้วก็ผันตัวเองมาเป็นผู้รับเหมานะครับ พอเริ่มต้นนะครับทำงานก่อสร้างครับ ตัวเองก็จะกลายเป็นเดอะแบก เดอะแบกในที่นี้หมายความว่าในทีมงานนะครับ มีตัวเองเป็นหลักนะครับ เพราะนั้นก็จะมีลูกมือ1ถึง2คน ซึ่งลูกมือ1หรือ2คนนี้ถ้ามีลูกมือเป็นช่าง1คน อีก1คน ตัวเรา1คนนะครับ และมีกรรมกรอีก1คนก็ถือว่าดีไปนะครับ แต่บางคนเนี่ยครับ มี ช่าง1คนกรรมกร3คน อันเนี้ยเหนื่อยครับ เพราะว่าช่างทำงานต้องมาคอยดูกรรมกรอีก2หรือ3คนเพื่อให้ทำงานให้ถูกนะครับ จะทำงานอย่างเต็มที่ก็ไม่ได้ครับ เพราะต้องคอยดูว่าเอ๊ะคนนี้จะทำงานผิดหรือเปล่าครับทำให้ตัวเองก็ไม่มีสมาธิจะคุมทีมก็ไม่ได้ครับเพราะว่าทีมมันเล็กเกินไป ไม่มีคนเป็นงานครับ ตัวเองก็ต้องเป็นทั้งผู้รับเหมาเป็นทั้งช่าง แล้วก็เป็นทั้งคนคุมงาน แล้วก็คอยดูลูกทีมครับ ส่วนที่ผมเคยผ่านมานะครับ ใครที่เคยผ่านจุดนี้มาจะรู้ครับว่า การที่เป็นเดอะแบกเนี่ยนะครับ มันเหนื่อยมากนะครับ เพราะว่าถ้าทีมเราไม่เป็นงานเนี่ยนะครับ เราต้องเป็นเหมือนกับ ทำงานเหนื่อยกว่าการเป็นลูกจ้างหรือว่าเป็นช่างปกติทั่วไปส่วนตัวผมเองนะครับ เคยเป็นเดอะแบกนะครับ ช่าง1กรรมกร5โอ้โห ไม่อยากจะเล่าให้ฟังช่าง1กรรมกร5ลองคิดดูครับ กรรมกร5หน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ กรรมกร5ก็คือแต่ละคนเนี่ยจะทำงานไม่เป็น เราก็ต้องค่อยๆฝึกนะครับในขณะที่เราก็ต้องเร่งกับงาน เราก็ต้องทำงานแล้วก็ต้องฝึกนะครับบางคนก็ทำผิดมั่งเสียมั่งอารมณ์เสียมั่งในหัวเนี่ยมันจะเหมือนเป็นไฟอยู่ตลอดเวลาเพราะว่างานที่ได้มันจะไม่ค่อยได้ดั่งใจครับ แต่ก็ต้องทำใจในยุคแรกๆที่ผมเริ่มรับเหมานะครับ ผมทำงานไปจนถึงตอนเย็นนะครับ เสร็จแล้วก็ต้องมาส่งช่างกลับบ้าน จากนั้นครับด้วยความเป็นเดอะแบกนะครับ ผมกลับไปทำงานคนเดียวกลางคืน ถึงเที่ยงคืนตี 2บางทีนอนหน้างานครับ เช้าก็ขับรถกลับมารับนะครับ ช่างกลับไปทำงานใหม่อีกรอบนึงครับทำงานมีเวลาพักแค่เวลานอนนะครับ เพราะเราเป็นเดอะแบกครับสมมุติว่ามีจ็อบสั้น ๆ เข้ามานะผมก็ให้ คนที่ไม่ค่อยเป็นงานเท่าไหร่อยู่หน้างานนะครับ ตัวผมไปทำงานข้างนอกมา สมมุติว่าได้กำไรมาวันละ6,000 7,000นะครับ แทนที่ถ้าเราทำงานได้วันละ6-7,000เนี่ยเราต้องดีใจถูกไหมครับ ไม่ดีใจเลยครับ เพราะว่ามันไปจ่ายเป็นค่าแรงที่ช่างที่เราไม่ได้อยู่คุมหน้างานนะทำงานผิด บางครั้งก่ออิฐผิดไปนะครับ กลับไปถึงเนี่ยนะครับก่ออิฐผิด